สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าวความคืบหน้าการรื้อสะพานแยกบางกะปิเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงกันบ้างที่ล่าสุดรฟม.เตรียมดำเนินการรื้อสะพานแยกบางกะปิ ตั้งแต่บริเวณหน้าแมคโครลาดพร้าวถึงแยกลำสาลีในวันที่ 11 เมษายน 2563 โดยการดำเนินการรื้อสะพานแยกบางกะปิและปรับปรุงสะพานจะใช้เวลาประมาณ 24 เดือนซึ่งจะส่งผลให้ผู้ใช้เส้นทางไม่สามารถใช้เส้นทางบนสะพานข้ามแยกบางกะปิได้เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ว่า ในวันที่ 11 เมษายน 2563 นี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงเตรียมดำเนินการรื้อสะพานแยกบางกะปิเพื่อก่อสร้างสายทางโครงการตั้งแต่บริเวณหน้าแมคโครลาดพร้าวถึงแยกลำสาลี และกรุงเทพมหานครจะปรับปรุงโครงสร้างสะพานแยกบางกะปิตั้งแต่บริเวณแยกบางกะปิถึงนีด้า สำหรับสะพานแยกบางกะปิมีความยาว 1,600 เมตรจากถนนลาดพร้าวบริเวณหน้าแมคโครลาดพร้าวไปยังถนนเสรีไทยบริเวณหน้าสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนีด้าโดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงมีแผนก่อสร้างสายทางของโครงการตั้งแต่บริเวณหน้าแมคโครลาดพร้าวถึงแยกลำสาลีรวมระยะทางประมาณ 1,000 เมตรโดยแผนการดำเนินงานดังกล่าวจะเริ่มจากขั้นตอนการรื้อสะพานแยกบางกะปิและก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองภายใต้การกำกับดูแลของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และกรุงเทพมหานครจะดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างสะพานแยกบางกะปิตั้งแต่บริเวณแยกบางกะปิถึงสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนีด้าซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีการก่อสร้างคานทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เมื่อการปรับปรุงโครงสร้างสะพานดังกล่าวของกรุงเทพมหานครแล้วเสร็จประชาชนจะสามารถใช้ทางสัญจรบนสะพานแยกบางกะปิได้ดังเดิม ขั้นตอนการรื้อและก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงเริ่มตั้งแต่การรื้อพื้นสะพานคานเสาและฐานรากจากนั้นจึงก่อสร้างโครงสร้างเสาทางวิ่งรถไฟฟ้าโดยออกแบบให้เสาทางวิ่งรถไฟฟ้ามีคานรองรับสะพานแยกบางกะปิด้วย โดยหลังจากติดตั้งคานทางวิ่งรถไฟฟ้าแล้วจะเริ่มก่อสร้างสะพานแยกบางกะปิใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้า รายงานระบุด้วยนะครับว่าการดำเนินงานรื้อสะพานแยกบางกะปิเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรบนสะพานแยกบางกะปิและปิดเบี่ยงจราจร1ช่องทางขวาชิดแนวสะพานฝั่งขาเข้าและขาออกบนถนนลาดพร้าว โดยผู้ใช้เส้นทางสามารถใช้ช่องทางจราจรได้3ช่องทางโดยดำเนินการรื้อสะพานแยกบางกะปิก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และปรับปรุงสะพานโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 24 เดือน ปกติเส้นทางนี้แม้จะมีสะพานแยกบางกะปิการจราจรก็ติดขัดอยู่แล้วและหากมีการรื้อก็คงจะทำให้การจราจรบริเวณนี้ติดขัดมากขึ้น ดังนั้นผู้ใช้เส้นทางก็คงจะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนนี้เป็นต้นไป จนกว่าโครงการจะแล้วเสร็จ แต่อย่างไรก็ตามหากโครงการระบบขนส่งมวลชนสำคัญที่จะผ่านบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มสายสีเหลืองแล้วเสร็จก็จะทำให้พื้นที่แถบนี้มีความสะดวกสบายและจะเป็นทำเลทองอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ